พี่น้อง หลังจากว่า ไปคนเรียนมา ได้อึ่งมา4ตัวพอท้าเพิ่นสิต้มอึ่งพะนะ สิต้มอึ่งกินให้ลุงเขียวดังไฟเพิ่นกำลังไปหาเจียงหามะขามให้ลุงเขียวก็ดังไฟต้มน้ำไปทาแล้วพี่น้องนี่ เอากระเบื้องกันว่าเพิ่นสิ มาเฮ็ดต้มอึ่ง ลุงเขียวก็บ่เคยกินดอกต้มอึ่งก็ได้เกิดมาก็ได้บ่ทันกินจักเที่ยอยู่ พอท้าว่าสิเป็นผู้เฮ็ดแต่ว่าสิต้มน้ำไปทาเพิ่นพี่น้อง กะไปรอเบิ่งน้ำกัน ว่าต้มอึ่งสูตรของพ่อถาสิเป็นจังไดเอาไปเบิ่งกันครับพี่น้องลุงเขียวบ่เคยเฮ็ดดอกต้มอึ่งก็ได้ นี่พี่น้อง จากนั้นมาก็ได้บ่ ยได้มา4โตก็เฮ็ดกิน4โตพี่น้อง กินผู้เดียวบ่หมดสุกบ่สุกกว่าตินี่
บัวอยู่บัว
ติ
ต้มไม่เปียๆตัว
อ๋อต้มใบก้อนเนาะพ่อถาเนาะ
น้ำเดืองไอ้หายตัว ต้มเอื้องมันแซ่บตัว
ก็สุดเท่านั้นแม่นบ่
งั้น
เอ้าก็รอเบิ่งตอนไปอยู่ไปกินน้ำกันเนาะพ่อถาเนาะ
ผมมันสุกตัวกัน
มันสุกก่อนพี่น้องเบิ่งแหน่ ต้มอึ่งมาเด้อต้มอึ่ง พอท้าสิเริ่มปรุงแล้วพี่น้องบัดนี้ ปรุงไปอีกปั๊บ โอ้ยน้ำใส่ไปหลายก็เหลืออีกหน่อยพี่น้อง บ่หลายแต่หน่อยๆเฮ็ดกินแข็งๆเนาะพ่อถาเนาะ
แข็งๆเลยมันต้มอึ่ง เติมน้ำปลาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันมีแต่ฉลากซื่อๆเด้อแต่ว่านี่มันเป็นน้ำปลามันเป็นน้ำโคก
คือมาเห็นสิว่าน้ำโคกบ่ได้นี่ว่าติ เอ้า
มันสีคือกัน
เบิ่งเพิ่นเบิ่งไปหน่อยเพิ่นซีมก่อนบาดนี้
มาอายจน
ต้มอึ่งเด้อพี่น้องต้มอึ่งโดนนี่ซบน้ำก่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินต้มเอื้องกันได้บ่เนาะ อายจนตัวนู้
โอ้ย
มันเจ็บตัวผมบ่กินได้ผมกินแต่น้ำ
โตจะไปต้มอีกแต่รุ่น
ต้มอีกทีนึง ได้กินสองสั้น
<laughs> ต้มอึ่งสองสั้น เอาลองมึงพี่น้อง
ปะโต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 
ว่า
แซ่บคักแต่บัดนี้แม่
โอ้ยตรงนี้พี่น้องเอาก็รอไปอยู่ไปกินน้ำกันน้ำพอทานเนาะ
เอาละปงปง
ครับผมพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วโอ้พี่ซ่อน โอ้ยเบิ่งนี่พี่น้องเอาใบขามใส่น้ำไปพร้อมรส โจหลัวตัวบู๊ยใบขามมองยิงไข่บวก
ที่ของไข่ตัว
ไข่ติพอตา
จะไข่บ่ไข่แล้วมันต้องไข่
ต้องไข่ของลองบู ต้มอึ่งพี่น้องต้มอึ่ง พุ่นน่ะ อู้ย มาพี่น้องมากินต้มอึ่งน้ำพอท้าบัดนี้ ลูกทุ่งดีๆพี่น้องธรรมชาติเลยพี่น้องเบิ่งในโอ้ยเอา รอมาอยู่มากินน้ำกันพี่น้อง หลังจากนั้นเอาขึ้นมากับสูกับตายทวนทวนทวนเอาไม่ยังพอทานนั่น
เติมพลัง
มามาพี่น้องมา
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ว่า ผมไปได้มาแบบใด
เออ
ก็ไปก้นเอาแล้ว
ไปก้นเดียน
ก็นั่นแล้วไปก้นมางั้นก็เรามาต้มกินโรเดียน
ได้มาแล้วต้มให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่พี่น้อง
บ่ได้เอาไปเสียงไว้เด้ เบิ่งได้แม่งอายจนตวน กินจนได้เลี้ยงมื้อ
โอ้ยไม่ยัง
พ่อ มันหลวกมืออยู่กวางนะ
ฮะ
มันแซ่บหลาย
<laughs> เออเอามามามาพี่น้องมา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย โยกไก่โยกไก่ เสียเบิด นู่นนั่นล่ะก็ อัน เฮียอยู่พัทยาอยู่ดีสำบายบ่เนาะขึ้นฮอดขึ้นถึงอยู่เด้นำพอตาก็ได้ มากินข้าวนำผมเด้อ เราแฟนคลับทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ มื้อนี้
ต้มอึ่ง
กินต้มอึ่ง แล้วว่ากับผมก็บอกแล้วว่า คันมันเสียมผมบ่ กินได้ตัวผมกินแต่น้ำ กินแต่น้ำก็อิ่มได้ผมอะ
โอ้ยกินตัวพี่น้องเบิ่งได้ไปยัง นี่พี่น้อง
เกรงใจ
อร่อยจังเลยเพิ่นว่าพี่น้อง
มีแห้งของยาวอยู่พี่น้อง ก็เดี๋ยวต้มปลารสตัวไปเด้อ ต้มสมปลารส
เอามายังอีกก็พระท้านั่น
ต้มปลารส
เอามีต้มปลารสอีกพี่น้อง โอ้เบิ่นต้มอึ่งซื้อต้มปลารสได้ปลารสถือกันมา 3-4 ตัวก็ต้มเลยเห็นบ่
เขาแยบหมดละ คันเอาว่าท่านมันก็ว่า ต้มมันมื้อเช้าแล้วนี่ กินบ่หมด <coughs> โอ้ย หลายฝ่ายนะฝนมาแล้วนี่ เฮ็ดจั่งใดบุ เป็น น้ำซ้ำปลาก็บ่ดี เพื่อจะไปเมืองนอกเพื่อจั่งใดบุ นี่ นั่นก็บ่พอใจ <laughs> เพราะว่าจะไปเมืองนอกก็บ่มีเงินค่าเครื่องบิน ค่าเดินทางก็บ่มี เขาจะไปเมืองนอกเขาจะไปขี่รถเมล์ไปแต่บ่ ไปรถเมล์สีชมพูนี่มันจังปลอดภัยกว่า คันว่าไปนอกมัน มักขนาดนี้ผม มันไข่ตัวเดียว กินทั้งตัวพี่ กุ้มปีหรอกมัน ไม่ได้กิน กุ้มปีกุ้มชาติแบบ
นี่พี่น้อง ต้มอึ่ง ต้มปลารส หลังจากพ่อถาไปหามาแล้วก็ถือว่า เป็นในพ่อถารสชาติมันโดดๆได้กิน
โอ้สุดยอดต้มอึ่งเลย
แซ่บคัก
แซ่บครับ กันมีก็กินอีก
พอมันกินได้
แม่น
มันคนละรสชาติกับลาบปลาสอยฟานปลาสอยคนละรสชาติเลยเห็นบ่
มันคนละรสชาติ
คนละแบบ
อันนี้ ปีหนึ่ง คันผู้รู้ก็ได้กินหลายเที่ยอยู่ แต่ว่าผมได้กินเที่ยเดียวหรอกปีละเที่ยคือกัน
เอา ก็ฝากเป็นกำลังใจครับทีมงานเซียนอีสานนำว่า เซียนอีสานสิหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพ่อถาเนาะ
ครับผม
ก็อย่าสว่าเด้อเพราะว่าลุงพ่อถากินคนเดียวเพราะว่ามันบ่หลายมัน4ตัว
สี่ตัว
ย่านบ่อิ่ม
หลายแม่น
เอา สำหรับคลิปนี้เซียนอีสานก็สิขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ